ครม.มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์รายละเอียดโครงการเราชนะ เพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชนจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ เป็นเงินช่วยเหลือไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ระยะเวลา สอง เดือนรวม เจ็ดพัน บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้มาสรุป เก้า สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับโครงการเราชนะกันครับ หนึ่ง ผู้ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการลูกจ้าง เจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ไม่เป็นผู้รับบำนาญ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท และไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด สอง ผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะโดยอัตโนมัติ ได้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งผ่านการคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด สาม ผู้ที่ไม่ได้มีฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและแอปพลิเคชันเป๋าตัง ลงทะเบียนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สี่ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ที่ได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือนอยู่แล้ว จะได้รับเงินเพิ่มอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์ทุกวันศุกร์ ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป วงเงินตลอดโครงการ ห้าพันสี่ร้อย บาท ห้า ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีได้รับอยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน จะได้รับเงินช่วยเหลืออีก เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ทุกวันศุกร์ ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป วงเงินตลอดโครงการ ห้าพันหกร้อย บาท หก กลุ่มผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งผ่านการคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด จะมีข้อความแจ้งผ่านเป๋าตังให้กดยืนยันสิทธิ์ ซึ่งจะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงิน G Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เจ็ด กลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงิน G Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นรายสัปดาห์จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดี เริ่มตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป แปด ผู้ได้รับสิทธิ์สามารถนำไปใช้จ่ายที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง รวมถึงผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะ เช่น รถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีร้านค้ารองรับทั่วประเทศแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านแห่ง เก้า เงินจากโครงการเราชนะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ เพื่อให้เกิดการหมุนเงินเศรษฐกิจในกลุ่มคนตัวเล็ก ไม่เอาเงินไปใช้ในการซื้อหวยเหล้าสุรา หรือเอาไปใช้กับห้างใหญ่ๆ กระจายรายได้สู่ร้านค้าขนาดเล็ก รวมถึงหาบเร่แผงลอย เราชนะจะลงไปช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชนจำนวนกว่า สามสิบเอ็ด ล้านคน ส่งผลต่อการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ บรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า